ทรงผม Comma ไหนใครอยากได้ทรง Comma จังหวะพลิ้วๆแบบนี้นะครับ แนะนำให้มาร้าน Suwan Mali barber shop นะครับ อันนี้ผมลูกค้าก็เป็นคนผมตรงๆนะครับ เส้นใหญ่เรียบแบนค่อนข้างเซ็ตยากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ช่างเกมที่ทั้งตัดและดัดไปด้วยเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีผมเส้นเล็กเรียบแบนผมอาจจะยกตั้งได้ไม่เท่าลูกค้าท่านนี้นะครับเพราะลูกค้าท่านนี้เป็นคนผมเส้นค่อนข้างใหญ่ในส่วนของความต้องการของลูกค้านะยังอยากได้ด้านบนยาวๆอยู่นะครับไม่อยากได้สั้นเลยอุตส่าห์เลี้ยงผมมานะช่างเกมจัดให้ตามคำขอครับเทคนิคของทางร้านที่ใช้ในการดัดก็จะเป็นดัดเย็นนะครับม้วนแกนแล้วก็หยอดน้ำยาอย่างที่เราเคยเห็นคุ้นเคยกันดีนะครับผมเสร็จแล้วเรียบร้อยครับต่อไปก็เป็นการม้วนแกนครับเห็นความตรงของผมลูกค้าหรือเปล่า
รับหน้า สำหรับ โคนนะครับ นะ เพราะ ครับ คือม้วน ตัด
นี่ครับม้วนแกนเสร็จแล้วเรียบร้อยแกะแกนตอนผมเปียกก็จะเห็นสภาพผมประมาณนี้เลยนะครับเป่าเป่าเป่าให้เข้าทรงเสร็จแล้วเรียบร้อยครับทรงผม
ออก จากนั้นก็
Comma ตัดและดัดโดยช่างเกมครับผมอย่างพลิ้วครับผมขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับคิมิโนโตะมากเลยอ่ะลูกค้าด้านหลังดูทุยขึ้นมาเลยทีเดียวครับ volume กำลังสวยเลยใครสนใจตัดผมที่ร้าน
ใคร
Suwan Mali นะครับจองคิวเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ